แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่หก หน้าสิบสอง แบบฝึกหัด หนึ่งจุดห้า ข้อหนึ่ง การแยกตัวประกอบของจำนวนนับต่อไปนี้ถูกต้องหรือไม่ เพราะเหตุใด ข้อสี่ แปดสิบเจ็ด เท่ากับสาม คูณยี่สิบเก้า ข้อสี่ ถูกต้องเพราะ สาม และ ยี่สิบเก้า เป็นตัวประกอบเฉพาะของ แปดสิบเจ็ด อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ